โครงการความมั่นคงทางอาหารระดับชุมชนที่ยั่งยืนและเป็นธรรมตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ที่มาที่ไปของโครงการนี้ค่ะ เริ่มจากตรงที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารของโลกนะคะ มันทำให้เราเห็นว่าจริงๆเนี่ยประเทศไทยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นผู้ที่ขาดสารอาหารหรือไม่มั่นคงทางอาหารเลย แต่มาความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเรามามองดูแล้วเราจะพบว่าในระดับครัวเรือนเนี่ยความมั่นคงทางอาหารเนี่ยกำลังสั่นคลอนค่ะ เพราะว่าเรามองว่าความมั่นคงทางอาหารเกิดจากการที่คนเราสามารถมีอาหารพอที่จะรับประทานได้ในแต่ละวันจนถึงปีหนึ่งของครัวเรือนนะคะ แต่ว่าเกษตรกรที่มีวิธีการผลิตที่เปลี่ยนแปลงไป จากการผลิตเพื่อยังชีพเนี่ยไปสู่การผลิตเพื่อที่จะขาย สเกลขนาดเนี่ยมันทำให้การหาอาหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากเคยมีอาหารเองในยุ้งฉางเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นการที่ต้องซื้อหาอาหารกินจากภายนอก ทีนี้เมื่อเปลี่ยนแปลงการผลิตสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราพบว่าในสถานการณ์ความมั่นคงระดับชุมชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่า เมื่อไม่สามารถที่จะผลิตกินได้ การซื้อหามันเกิดจากการที่ต้องมีรายได้มากเพียงพอ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของเกษตรกรที่เราผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบว่าราคาของพืชผลเนี่ยลดลง หรือบางทีไม่สามารถต่อรองกับตลาดได้ ก็ทำให้ไม่สามารถขายในราคาที่พอใจได้ อีกทางหนึ่งก็มีค่าต้นทุนของการผลิตที่สูงมากขึ้น มันทำให้รายได้เนี่ยค่อนข้างจะลดลง ดังนั้นโอกาสที่จะซื้ออาหารที่มีคุณภาพดีเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อเรามามองถึงจุดนี้ค่ะทำให้เราเห็นว่าระดับชุมชนแล้วจริงๆเนี่ยเราต้องมองกลับนะคะว่าความมั่นคงทางอาหารของเราเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่า สุดท้ายเมื่อถึงมองถึงประโยชน์เนี่ยเรากำลังจะมองว่าจริงๆนโยบายที่ลงไปหาเกษตรกรเนี่ยอาจจะไม่ใช่นโยบายที่มุ่งไปที่การของการผลิตขนาดใหญ่หรือการผลิตเพื่อให้ได้จำนวนมาก แต่อาจจะเป็นลักษณะของการวางนโยบายเพื่อที่จะสามารถเหมาะสมกับบริบทของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ได้